เหนื่อยไหมครับ ที่ต้องแบกความคาดหวังของทุกคนไว้ วันนี้เราลองมาเรียนรู้วิธีวาง เพื่อให้เดินต่อได้ไกลกว่าเดิมกัน เคยสงสัยไหมว่าทำไมยิ่งวิ่งหาความสุข ความสุขยิ่งดูไกลออกไป บางทีเราอาจจะกำลังหาผิดที่อยู่ก็ได้ครับ ถ้าวันนี้ใจคุณกำลังพัง ลองมาฟังคลิปนี้ดูครับ ธรรมะอาจไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหายไป แต่มันจะช่วยให้ใจคุณเข้มแข็งพอที่จะผ่านมันไปได้ การใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวาย บางครั้งเราก็ต้องการที่พักทางใจ เพื่อดึงสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันครับ ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องที่ต้องรอให้แก่ก่อนถึงจะศึกษาได้ แต่คือวิชาที่สอนให้เราอยู่กับความจริงอย่างเป็นสุข นี่คือข้อคิดธรรมะสอนใจแบบยาวๆ ที่แบ่งตามแง่มุมของการใช้ชีวิต เพื่อให้คุณได้ลองอ่านและทบทวนดูครับ เรามักแบกความทุกข์ไว้ เพราะเราอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา แต่ความจริงของโลกคือ ทุกสิ่งมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา อดีตเหมือนเงาที่ผ่านไปแล้ว เราแก้ไขไม่ได้ แต่เรียนรู้จากมันได้ การจมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต คือการทำร้ายตัวเองซ้ำๆในปัจจุบัน อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง การกังวลมากเกินไป คือการจ่ายภาษีให้ความทุกข์ ทั้งที่เหตุการณ์ยังไม่เกิด ทางออก ลองฝึกบอกตัวเองว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นเอง หรือตถตา เมื่อเรายอมรับความจริงได้ ใจจะเบาลงทันที คนเรามักวิ่งไล่ตามสิ่งที่ขาด จนลืมขอบคุณสิ่งที่มี เราคิดว่าถ้ามีบ้านหลังใหญ่กว่านี้ มีเงินมากกว่านี้ หรือมีคนรักที่สมบูรณ์แบบกว่านี้ เราถึงจะสุข ความจริงคือ ตัณหาหรือความอยากของมนุษย์ เหมือนน้ำเค็ม ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย ทางออกคือ ความสุขที่แท้จริง เกิดจากใจที่สงบและรู้จักพอ หรือสันโดษ หากเราหยุดวิ่งแล้วมองดูสิ่งที่เรามีในตอนนี้ ลมหายใจที่ยังอยู่ ร่างกายที่ยังทำงานได้ หรือคนรอบข้างที่ยังรักเรา นั่นแหละคือสวรรค์ในอกที่แท้จริง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปเสมอ ปลูกอะไรได้ผลอย่างนั้น หากเราอยากได้ความเมตตา เราต้องเริ่มด้วยการให้ความเมตตา หากเราไม่อยากถูกโกหก เราต้องเริ่มด้วยการสัตย์จริง คำพูดคืออาวุธ บางครั้งแผลกายรักษาง่ายกว่า แต่แผลใจจากคำพูดรักษายากกว่า การฝึกวาจาชอบไม่เบียดเบียนผู้อื่น คือการสร้างเกราะป้องกันใจให้ตัวเอง ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลัง สติคือตัวรู้ที่คอยเตือนไม่ให้เราไหลไปตามอารมณ์ เมื่อโกรธให้รู้ว่าโกรธ แต่อย่าเพิ่งทำตามความโกรธ เมื่อเศร้าให้รู้ว่าเศร้า แต่อย่าปล่อยให้ความเศร้ากลืนกินตัวตน การฝึกจิตให้มองอารมณ์เหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้าน มาแล้วก็ไป ไม่มีอารมณ์ไหนอยู่กับเราตลอดกาล แม้แต่ความทุกข์ที่หนักหนาสาหัสที่สุดในวันนี้ วันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำ ชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าจะแบกความโกรธแค้น และยาวเกินกว่าที่จะอยู่อย่างประมาท การมีธรรมะในใจไม่ใช่การเป็นคนวิเศษ แต่คือการเป็นคนธรรมดาที่มีสติกำกับทุกย่างก้าว เพื่อให้เราไม่หลงทางไปในวังวนของความทุกข์ที่สร้างขึ้นเองครับ อยากให้ผมสรุปธรรมะสั้นๆสำหรับหัวข้อไหนเป็นพิเศษไหมครับ เช่น การทำงาน การรับมือกับคน หรือการสูญเสีย ผมยินดีช่วยเรียบเรียงให้ครับ
เรามักพยายามวิ่งหนีความทุกข์เพราะมันเจ็บปวด แต่ในทางธรรม ความทุกข์คือสัญญาณเตือน เหมือนความเจ็บปวดทางกายที่บอกว่าเรากำลังเอามือไปซุกกองไฟ บทเรียน ถ้าเราไม่เคยทุกข์ เราจะไม่มีวันแสวงหาความสงบ ถ้าเราไม่เคยผิดหวัง เราจะไม่มีวันเข้าใจความหมายของความสมหวัง วิธีคิด เมื่อเจอเรื่องแย่ๆ ให้ถามตัวเองว่า เรื่องนี้กำลังสอนอะไรเรา แทนที่จะถามว่าทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเรา การเปลี่ยนคำถามเพียงนิดเดียว จะเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้เรียนรู้ทันทีครับ อย่าเอาความสุขไปฝากไว้ที่ปากของคนอื่น โลกนี้มีคนรักย่อมมีคนชัง มีคนสรรเสริญย่อมมีคนนินทา แม้แต่พระพุทธเจ้ายังหนีไม่พ้นคำวิจารณ์ แล้วเราเป็นใครจะรอดพ้นได้ ความจริง เราห้ามคำพูดคนอื่นไม่ได้ แต่เราห้ามใจไม่ให้ไปแบกรับมันได้ครับ แง่คิด หากใครเอาของขวัญมาให้เรา แล้วเราไม่รับ ของขวัญชิ้นนั้นจะตกเป็นของใคร ก็เป็นของคนให้ตามเดิม คำพูดร้ายๆก็เช่นกัน ถ้าเราไม่เก็บมาใส่ใจ สิ่งนั้นก็ติดตัวเขาไป ไม่ได้เข้ามาถึงใจเรา ทุกอย่างชั่วคราว กฎอนิจจัง คำว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นจริงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีที่สุดหรือร้ายที่สุด วันที่รุ่งเรือง อย่าหลงระเริงจนลืมตัว เพราะความสำเร็จก็มีวันจางหาย วันที่ตกต่ำ อย่าท้อแท้จนหมดหวัง เพราะความซวยก็มีวันหมดอายุ การปฏิบัติ ฝึกมองทุกอย่างด้วยใจที่เป็นกลาง หรืออุเบกขา เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนลมฟ้าอากาศ ใจเราจะนิ่งขึ้น ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์รอบตัวครับ การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้อภัย การโกรธใครสักคนคือการที่เรายอมกินยาพิษเพื่อให้คนอื่นตาย สุดท้ายคนที่พังคือใจเราเอง เข้าใจเขา บางครั้งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเรา เพราะเขาก็มีความทุกข์ มีปม หรือมีความไม่รู้ในใจเขาเอง เขาจึงแสดงออกมาแบบนั้น เมตตาตัวเอง การให้อภัยไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นถูก แต่เป็นการบอกใจตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้การกระทำของเธอมาทำลายความสงบในใจฉันอีกต่อไป ความเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุดในบางเวลา ในโลกที่ทุกคนพยายามตะโกนบอกสิ่งที่ตัวเองคิด การฝึกเป็นผู้ฟังและฝึกอยู่กับความเงียบ จะทำให้เราเห็นความจริงได้ชัดขึ้นครับ สติในคำพูด ก่อนจะพูดอะไรให้ผ่านตะแกรงร่อน3ชั้น 1. จริงไหม 2. มีประโยชน์ไหม 3. สุภาพและถูกกาลเทศะไหม ถ้าไม่ครบ3ข้อนี้ การนิ่งเสียคือธรรมะที่สูงส่งกว่าการพูดครับ สรุปข้อคิดสะกิดใจ เราไม่ได้ทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราทุกข์เพราะความคิดที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่างหากครับ ถ้าเราหัดมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ปรุงแต่งให้เกินจริงไปทางบวกหรือทางลบ ใจเราจะเป็นอิสระครับ อ่านจบแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับ หรือมีเรื่องอะไรที่กำลังหนักใจเป็นพิเศษ อยากให้ผมลองหาข้อคิดธรรมะที่ตรงกับสถานการณ์นั้นๆให้ไหมครับ